แก้วออกมาแล้วครับดูลีลาการควงลูกแก้ว จากนักแสดงลูกเจ้าพ่อมังกรทอง พญามังกร ออกมาแล้วสองตัว ความสวยงาม เป็นยังไงครับถ้าถูกอกถูกใจตบมือดังๆสักครั้งให้กับพญามังกร นะครับดูการเลื้อยของพญามังกรเรานะครับเป็นไฟทั้งตัวตามความสวยงามตระการตาให้กับท่านผู้ชมบรรดาชาวจังหวัดร้อยเอ็ด สวยงามมากครับสวยงามมาก พญามังกร ตอนนี้พญามังกรได้ทำการไหว้เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่นี้ ทางด้านนี้นะครับพยายามอย่าเข้ามาใกล้นะครับ นะครับอย่าเข้ามาใกล้มาก เดี๋ยวผู้จะไปโดนท่านนะครับผู้มันร้อน โดยพญามังกรของลูกเจ้าพ่อมังกรทองซะก่อน นะครับมีการเลื้อยแบบปราดเปรียวว่องไว ดูลีลาของเราซะก่อนครับลูกเจ้าพ่อมังกรทองหนึ่งเดียวในประเทศไทย มังกรทองทั้งสองตัว นะครับมีการ เลื้อยแบบปราดเปรียวและว่องไวกันทั้งคู่ชมผลงานการแสดงของลูกเจ้าพ่อมังกรทองต่อเนื่องกันไปเลยครับ ดูการต่อตัวครับสองหัวมังกรสวยงามมาก นะครับ ขอเสียงตบมือเป็นแรงใจให้กับทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทองอีกสักครั้งครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าหัวลอดหาง เดี๋ยวก็จะมีหางลอดหัว นะครับวันนี้โชว์ของเราโชว์ชุดสุดท้ายบนชุดพิเศษ เราขึ้นสี่เสาสี่มุม ไม่เคยมีที่ไหนเล่นกันมาก่อนวันนี้เราเล่นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยขอเสียงตบมือเป็นแรงใจให้กับนักแสดงดังๆอีกสักครั้งครับขอบคุณมากครับ ดูที่ว่าชุดต่อไป ลูกเจ้าพ่อมังกรทองเขาจะเล่นอะไร มังกรวักน้ำ นี่ครับมังกรวักน้ำ พญามังกรเรากำลังเลื้อยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะ ขึ้นพันเสา นะครับเดี๋ยวมังกรขึ้นเสาจะสวยงามกว่านี้ ดูทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง มังกรเล่นพลุ นี่ครับชุดนี้สวยงามมาก มังกรเล่นพลุแล้ว ครับสวยงามสวยงาม
ไฟนั่นไฟน่ะ ไฟขาด ไฟขาด
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและบึงพลานชัย นะครับ มังกรเรา เป็นพญามังกร นะครับ จับได้ ลูบได้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล พญามังกรเราก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ทีมงานของลูกเจ้าพ่อมังกรทอง เรากำลังขึ้นเสาแล้วนะครับอีกสักครู่มังกรทองทั้งสองตัวจะขึ้นพันเสา ชุดนี้เขาเรียกมังกรวักน้ำ พญามังกรทอง การปิดตัวของพญามังกร นะครับปิดตัวเรียบร้อยแล้วเลื้อยด้วยความว่องไว สวยงามครับสวยงามทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง เดี๋ยวทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง นะครับ เมื่อขึ้นเสาไปแล้ว ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ให้สัญญาณ พญามังกรทั้งสองตัวจะขึ้นพันเสา คนไหนนะครับอยากเฮงเฮงรวยรวย นะครับ อังเปาใส่ปากมังกร เพิ่มความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเอง นะครับหนวดมังกรทอง ของเราผ่านพิธีปลุกเสกวันที่เรียบร้อย เพื่อความเป็นสิริมงคล อยากได้หนวดมังกรทองเราก็ไม่หวงครับ
ต่อไป
นะคร มังกรออกมาเล่นก่อนเลยนะครับมังกรเดี๋ยวลงจากเสามาแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปคารวะบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่อยากได้ หนวดมังกร เพื่อความเป็นสิริมงคลต้องอดใจรอสักครู่ครับ ดีไม่ดีเดี๋ยวคืนนี้ทิ้งท้ายคนไหนปีนี้ดวงไม่ดีนะครับดวงดับอับเฉาเดี๋ยวมาลอดท้องมังกรเพื่อสะเดาะเคราะห์เพื่อท่านจะได้โชคดีมีโชคมีชัยมีลาภผลคูณทวี นะครับพญามังกร ทีมงานลูกมังกรทอง ลูกเจ้าพ่อมังกรทองตอนนี้พญามังกรของเราจะขึ้นเสาแล้ว
ไอ้ฮะ ตอนนี้ว่าเดินทางมาถึงร้อยเอ็ดแล้ว มาเลยโอ้โห พ่อแม่พี่น้องเยอะไปหมดแล้ววันนี้อ้วมา อะไร ไอ้ยา ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวอ้วทางการคารวะพ่อแม่ ก็เลย ให้ความใจมาสวัสดีครับ ให้ทางนี้ทางนี้ส วัสดีครับ ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยพ่อแม่พี่น้องก็เยอะดี สวัสดีครับ ไอ้ยา ข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อยข้างหลังก็ดีข้างหลังก็ดีไอ้ยา เอาหวังดีหวังดีหวังดีสา สวัสดีครับ โอ้ยมังกรมังตัวมาเลยเลยเฮ้ยอัวมานั่งข้างหน้าก่อนอัวมานั่งข้างหน้าก่อนไม่รู้มันมีอะไรมาก็ไม่รู้เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าลงนั่งละ ไอ้ยาอัวนั่งพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอัวนั่งพักแป๊บหนึ่งนะนั่งพักแป๊บหนึ่ง ไอ้ยา ตัวอะไรมันออกมาสู้กับอัววะเนี่ยไปสิงโตมันตามอัวมาสิงโตมันตามอัวมาเลยไม่รู้อัวจะทำยังไงดีเฮ้ยอัวจะหนีไปทางไหนเฮ้ยหนีไปทางนู้นก็ไม่กล้าทางนี้ก็สั่งสั่งกลัวกลัวไอ้ยาเฮ้ยสิงโตมันตามอัวมาเฮ้ยไปข้างหลังก็เจอมังกรมาข้างหน้าก็เจอสิงโตเฮ้ยอัวหนีขึ้นเสาดีกว่าขึ้นไม้ไผ่เลยดีกว่าเฮ้ยยาไอ้ยาไอ้สิงโตยังตามมาไม่เลิกทางยังไงไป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 อย่ามาหาอ้วนนะอ้วนกลัวอ้วนกลัวและอ้วนหนีขึ้นเสาแล้วไปแล้วสิงโตชิวๆไปแล้วไปขึ้นของลือลูกอ้วนกำลังจะขึ้นเสาแล้ว
ตอนนี้พญามังกรขึ้นเสาเรียบร้อยดูความสวยงามในการทำเสา เสียงปรบมือดังๆสักครั้งเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับนักแสดงลูกเจ้าพ่อมังกรทอง ตอนนี้ไอ้แป๊ะเรากำลังจะขึ้นเสาแล้ว หวาอุตส่าห์เดินทางมาจากเยาวราชไม่รู้ว่าที่นี่เขามีอะไรกัน สิงโตก็ตามมาด้วย เอาแล้วสิงโตขึ้นเสาแล้วมังกรขึ้นเสาแล้วไอ้แป๊ะก็ขึ้นเสาแล้ว เดี๋ยวชมลีลาบนยอดเสาพร้อมกันเลยครับทั้งสี่เสา ทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทองตอนนี้เรากำลังนำเสนอ โอ้ ผลงานการแสดงชุดนี้ อลังการครับอลังการ เดี๋ยวเราจะมีมังกรอีกตัวหนึ่งนะครับออกมาลอยฟ้า เป็นมังกรทองลอยฟ้าอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่ มังกรลอยฟ้าเราจะมาแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าลอยฟ้าแบบไหน นะฮะตรงนี้นะครับขอทางเดิน เดี๋ยวมังกรเราจะเลื้อยออกมาแล้ว นะครับขอทางเดินซะหน่อยนะครับขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือกับนักแสดงทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง นะครับหนึ่งปีเจอเจอกันหนึ่งครั้ง นะครับ ความสวยงามมังกรพันเสานะครับติดไฟทั้งตัว สวยครับสวยดู การแสดงตอนนี้ขอทางและขอเสียงตบมือต้อนรับมังกรทองลอยฟ้า ของทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง อยากดูไหมครับมังกรลอยฟ้า อยากดูขอเสียงตบมือดังกว่านี้นะฮะ ขอบคุณครับแสดงว่าอยากดูมาก ไอ้ป้าขึ้นมายอดเสาแล้วป้ามึงขึ้นมาทำอะไร ไอ้หาหนีสิงโตขึ้นยอดเสาเลย เดี๋ยวดูไอ้ป้ามันจะมีลีลาอะไรของมันเนี่ยไอ้ป้า มังกรพันเสาเราตอนนี้ เริ่มจะดูเดือดขึ้นเรื่อยๆ มาแล้วครับ มังกรลอยฟ้า มังกรทอง นะครับต้องระวังผู้นิดนึงนะครับ ต้องระวังผู้นิดนึงนี่ครับมังกรลอยฟ้า เคยเห็นไหมครับบรรดาชาวจังหวัดร้อยเอ็ดขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับมังกรลอยฟ้าหน่อยครับ นี่ครับลอยฟ้าจริงๆ นะครับความยิ่งใหญ่อลังการของทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง ทางเสา ระวังกันหน่อยนะครับระวังกันหน่อยนะครับ มังกรลอยฟ้า ระวังระวัง มังกรลอยฟ้าค่อยๆขยับไปเรื่อยๆไปล้อมเสาแล้วครับ ความสวยงาม มังกรทองลอยฟ้า ทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทองปีนี้ เราโชว์กันที่นี่ที่เดียว ที่แรกในประเทศไทย นะครับสิงโตยอดเสาต่อไป เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะเล่นอะไรกันบนยอดเสาพร้อมแล้วเปิดฉากการแสดงเต็มที่ไปเลยไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะมึงขึ้นไปทำไมไอ้แป๊ะ ฉากนี้นะครับหวานเสียวแล้วครับชุดนี้การแสดงของเรานะครับสวยงามหวาดเสียว เป็นชุดเดียวชุดแรกในประเทศไทยที่นำมาแสดงที่จังหวัดร้อยเอ็ด สิงโตขึ้นยอดเสาก็ไม่รอช้า
ตัวเป็ดนะลูกตัวเป็ดสีเหลืองน่ะ โอ้ย ขอโทษครับ
ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะ อ้าวไอ้แป๊ะมันขึ้นเป็นควงสว่านทำไมน่ะ กาบสิงโตลอยฟ้ากับแป๊ะลอยฟ้า พร้อมกับพญามังกรคู่ขึ้นเสาชุดนี้สวยงามพร้อมกับมังกรทองลอยฟ้า รับรองได้ ไม่มีที่ไหนที่นี้ที่เดียวที่แรกในประเทศไทย ถ้าชุดนี้ชอบใจขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งครับ ชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับ เราจัดมาให้ กับบรรดาคณะกรรมการ และก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ทั้งนายตำรวจนายทหาร และก็แม่ค้าประชาชนนะครับได้รับชมผลงานการแสดงชุดพิเศษชุดนี้ของลูกเจ้าพ่อมังกรทองหนึ่งเดียวในประเทศไทยชุดนี้เราขึ้นเป็นสี่เสาไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นที่แรก นะครับขอเชิญท่านคณะกรรมการนะครับมาถ่ายรูปร่วมกับ ลูกเจ้าพ่อ มังกร